โอ้เกือบโดนมือตัวเองเมื่อกี้
อย่าดิ เลือดออกเลยดิ
เจ็บด้วย
อืม อืม สุดท้ายแล้วเหรอ
โอ้อันนี้สวย
ใช่ไหมอ้วน
ครับ
วางลง
ฟังเลย
หมดแล้ว
อืม แม่ไว้บนนู้น แม่ใส่กล่องล่ะ
เออ
อืม
มันดึกแล้ว
หัวแตกระวัง
ไม่ขาไม่ใช่หัว
เอาเหรอ
โอ้
กล่องมาใส่
โอ้
ปิดบอสนิทนี่นะ
แม่มีอีกไหม ถุงมันนะ
มันดึกแล้วอ้วนอย่าเสียงดัง
หมดแล้ว
แม่มีถุงแบบนี้อีกไหม
หมดแล้ว
เอามาดูก่อน มีไหม
แล้วพ่อมันปิดยังไง
แล้วก็ปิด
หนึ่งส่วน
ใช่มั้ง
สองอัน
สองอันอะไรอ้วนนี่อย่างเยอะ
โอ้ พูดผิด พูดเยอะ เอามาให้หมดเลย แต่ไปเล่น
ไม่ต้องเอาไปเล่นแม่จะเอาใส่อันนี้ไว้คืน
เห็นไหม
ไม่ จะเอา